Che la palla scendesse un po' di più, non era pressato.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ Socialcam Socialcam นะคะไทย เพราะว่าเปิ้ลจะมี2โซเชียลมี เวอร์ชันภาษาอิตาลีกับเวอร์ชันภาษาไทยนะคะ ก็ อิตาลีก็ไม่ได้ว่าจะพูดดีเด่นักหนาหรอกนะ แต่ว่าก็ <laughs> เดี๋ยวก่อน
Matuzalem
ก็พอดีว่า จะเข้ามาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ
passa
เข้ามาทักทายวันนี้วันอาทิตย์ที่นี่
con dentro Gilardino, palla che non arriva, ma è calcio d'angolo per il Genoa.
ที่อิตาลียัง เป็นวันอาทิตย์อยู่ แต่ว่าที่เมืองไทยก็ ตอนนี้ก็ ตี 4 แล้ว
Il suo Pasquale è ancora inquadrato,
ตี 4จะครึ่งแล้วนะ คะที่เมืองไทยก็
nuovo arrivato Anderson, finito fuori dal giro per Moyes,
สวัสดี วันนี้ก็ออกไปเที่ยวกับ
lui in questa stagione
คุณคุงสามี
con lo United, mese e mezzo.
Amore saluta darling ciao
Guardate che buco in area,
<laughs> ก็ไปเที่ยวกับคุณสามีมานะคะ แล้วเผอิญ
pareggio Genoa!
ไปหาดูอายไลเนอร์ที่พี่โดรยาพี่โยนะคะพอดีว่าติดตาม Socialcam ของพี่โยพี่โยน่ารักมากนะคะ แล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้เรื่องสวยๆงามๆเยอะแยะพี่โยเป็นคนสดใสฮารุฮารา <laughs> หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้กลับเมืองไทยคง ถ้าเดินตามห้างเงี้ย ถ้าไปเห็นพี่เขาน่าจะกระโดดกอดทักทีนึงอ่ะ พี่เป็นไอดอลมากเลยนะสำหรับหนูเป็นไอดอลเลยนะคะ ก็วิธีการเขียนคิ้วก็ได้มาจากพี่โยนี่แหละ กับ เขียนตา ให้แบบง่ายๆนะคะ เปิ้ลเป็นคนที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่เพราะว่า กำลังอยู่ในช่วงการรักษาหน้า เพราะว่า โดนสงครามสเตียรอยด์ค่ะ ที่หน้าเต็มเมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกนะเพื่อนๆแบบ มันสะบึมขึ้นมาเลยอ่ะ
Sfruttato il momento come un grande attaccante Sebastien De Maio.
ก็ขอบคุณความรู้ที่พี่โยมอบให้นะคะ
Oggi alla 200ª partita in Italia, questo è il suo primo gol in Serie A.
ทั้งวิธีการเขียนอายไลเนอร์แบบ ง่ายๆ แล้วก็ คิ้วแต่ว่าอายไลเนอร์ของ Maybelline นะสถานที่ที่หนูไปนะมันไม่มีนะคะ ก็ ไปในจุดที่มันไม่มี Maybelline ขายมันมีทุกยี่ห้ออยู่ในนั้น แต่ว่ายกเว้น Maybelline มันไม่มีก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร
Pizarro, i due
ก็เลยได้ของ Shiseido มาแทนนะคะแต่ว่าก็ลองเขียนขอบตาให้ง่ายๆ
riparte
ตามแบบฉบับของพี่โยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยสำหรับความรู้ดีๆ แล้วก็
di De Maio,
ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวอิตาลีก็แวะมาเที่ยวหาหนูมั่งนะ พี่โยหนูจะรอนะ
Cuadrado,
บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้กระเป๋ารถนะ ขอบอก
destro, è traffico, c'è Anderson, poi il destro
ทั้ง หลุยส์วิตตองกุชชี่ แล้วก็ที่นี่ก็จะมียี่ห้อเกรส
fino a centimetri dal 4-3.
มียี่ห้อ กุชชี่เนี่ย ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร แล้วก็ CK นะคะ Calvin Klein โหยี่ห้อแบบสะบึมทั้งนั้นนะแถวนี้รถนะคะ ก็เห็นพี่โยเป็นคนชอบกระเป๋านะคะเผื่อมีโอกาสได้มาแถวอิตาลีตอนนี้ก็คือมันเป็นช่วงมหกรรมรถสะบึมของเขาเลยนะคะ จะสิ้นสุดก็ประมาณต้นเดือนมกรายังไงก็ถ้ามีโอกาสมาแวะมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาเขตอันบา หาน้องสาวคนนี้มั่งนะคะ จะเป็นกำลังใจให้พี่โยในทุกๆผลงาน แล้วก็จะติดตามพี่โยตลอดไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย